สวัสดีครับผมเราอยู่กับ ROV:Ryoma นะครับตัวละครที่ติด meta อีกตัวหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีใครกดเลนโหดเท่าเขาแล้วอ่าแล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการกดเลนด้วยนะครับว่าต้นเกมกดเลนยังไงอ่ากดยังไงให้ pro player ร้องเทคนิคนี้นะครับใช้ได้กับทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะเก่งมาขนาดไหนอ่ะถ้าโดนเทคนิคนี้ไปอ่ะรับรองว่าร้องทุกคนนะครับเราไปดู item กันดีกว่าเลยนะครับ item เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้เซตแบบนี้กันหมดแล้วนะครับเนื่องเราเขาไม่ใช้ full damage แล้วนะครับเขาใช้อึดนะครับผม ROV:Ryoma เนี่ยตายยากมาก ROV:Ryoma เนี่ยมันจะต้องมี cooldown ประมาณหนึ่งนะครับมันถึงจะ combo แบบทิมสองทีอะไรอย่างเงี้ยอ่าลองกินุสครับฟอร์สเคฟทอยล็อกชิลแล้วก็มูลานะครับผมมูลามาสะตายยากจัดอะเข้าไปเปิดก่อนดิ้นได้นะครับสายนี้นะครับพลังแฝงใช้เป็นผีเสื้อนะครับไม่ค่อยแนะนำอย่างอื่นนะแนะนำเป็นผีเสื้อไหนจะกดเลนไหนจะแรงอีกผีเสื้อนี่คือครบครบเครื่องจริงครับใช้สำหรับ ROV:Ryoma rune ผมใช้เป็นเจาะเกาะเกือบร้อยนะครับอ่าเจาะเกาะเกือบร้อยนะครับแล้วก็ห้อยขีสองเม็ดเดี๋ยวไปดูเทคนิคกันว่า ROV:Ryoma เนี่ยจะเล่นกดเลนยังไงให้ร้องฝั่งตรงข้ามร้องนะครับไปไปรับชมคลิปกันครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมครับ ปรับราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin ไปเลยครับ คูณ สอง ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท รับเงินคืน สอง บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการซื้อนะครับ เช่น สมมติถ้าเราเติม หนึ่งพัน บาท ลดไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือนเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE Official ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันที ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ROV:Ryoma ครับผม เจอมูลาดด้วยแหมค่อนข้างตึงมือเลยนะครับ ตัวต้นเกมมาเจอกัน เอ่อ มูลาด Execute เทรดต้นเกมไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ถึงย่าเขาก่อนแน่นอนครับ
Why can't I have nice things? Maelstrom!
อ่ะวิธีเทคนิค ROV:Ryoma ROV:Ryoma เนี่ยเป็นตัวละครต้นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคต้นเกมนะครับ เล่นกับเขาคือ
I am merely stronger.
ก็คือ ตอนแรกว่าจะ freeze creep ให้ดู อ่ะ มันซ่า โอเค RYoma ต้นเกมนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุดแล้วแหละ ถ้าคุณอยากจะได้ตัวละครต้นเกมนะนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ่ะเทคนิคที่ผมจะใช้ตอน นี้นะครับ คือเทคนิค
I walk a lonely road.
freeze creep คือเทคนิค freeze creep นะครับ freeze creep ก็คือเลี้ยง wave ไว้เนี่ยให้ creep มันฆ่ากันตายเองนะครับ เนี่ยแล้วเราก็แบบกดเขาให้มันอยู่หลังบ้านไว้อย่างนี้นะครับ เทคนิค freeze creep เขาจะแบบไม่ได้เวลเลยแหละ ลา creep บ้าง เป็น พิธี
Do you not hear the ghosts?
ไอ้เฮียเลิกเล่นแล้วมั้ง
I've got a lot of blood on
โอเคเจอละ
An ally has been defeated.
Sorry.
An ally has been defeated. Enemy double kill!
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เนี่ยต้นเกมโหดจัดอะ
Dragon has been defeated.
ทำอะไรไม่ได้อะง่อยแดกอะ ตัดเลือด ครับ
Why can't I have nice things?
ตัดเลือดตัวเอง ซัด มาเอา Dark Slayer สิวัยรุ่น
And my way.
ดูเงินเขาเห็นไหมครับ เงินเขาเก้าร้อยเองนะครับ อันนี้คือจะทำให้RYomaเนี่ยเก่งต้นเกมมากๆนะครับ คาบ้านได้นะผมว่า
Maelstrom!
เชมันได้เลือดหลังป้อมไปเลือดหลังป้อมมันขึ้นพอดีอะเคลียร์คลิปเคลียร์เคลียร์นกดีกว่า เอาไปลองใช้ดู pro player ร้องหมดอะเทคเทคนิคเนี้ย
I am but a drifting shade.
freeze creep อะสำหรับRYomaที่มันทำอะไรของมันวะ
Beware of the brush. The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
The night is young.
Maelstrom! Spectral Rift!
RYoma ต้นเกม
Why can't I have nice things?
Beware of the brush.
เขาว่าผมว่าเขาไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ ชัวร์
Dragons end this!
Attack the enemy tower!
I walk a lonely road.
ไม่ไปเลนอื่นเลยนะผมจะแบบปูยี่ปูยามแม่งอยู่คนเดียว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไปแล้ว หมดเวลาเราแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
คือถ้าไอ้มูลาดยังเกิดอีกก็กูยอมแพ้แล้วอะถ้าคือถ้ามันเกิดอีกอะ
Do you not hear the ghosts?
ตอนนี้เกมเราค่อนข้างที่จะยับนะครับอ่ามูลาดเงินพันสามเห็นไหมเงินน้อยมาก
Withering blow! Spectral Rift!
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้ ย
Enemy onslaught.
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยไอ้ลิงมันทุบผมแรงจังวะ
Shunizu Babauhor.
An enemy has been defeated.
ดูหน่อย ดูหน่อยบวกเลยบวกเลยเอาลิงก่อนเอาลิงก่อน
I roam burn it all!
Enemy bloodbath.
ระวังหลบสตันหลบสตันด้วย
Brimstone Cyclone!
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Beware of the brush.
Cyclone!
กดดันไปเรื่อยๆนะครับ
Enemy dominating.
เคเวฟ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เกิดเป็นเรือมะต้นเกมไม่น่าสงสารไปเหี้ยโดนอะไรวะเนี่ยกูต้องไปซ่อมปมของใครอีกเนี่ย
Dragon has been defeated.
A drifting shade.
เอาได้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 มีบูอยู่บูเกิดบูเกิด
Ah, help me find my way.
บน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 เอาลิสเอาลิสทางนี้เส้นนี้เส้นนี้
Dragon and Slayer have evolved. Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ยมากลับที่เดิมมากลับที่เดิมวัม
An enemy has been defeated.
I am
Guardian Dragon.
Maelstrom!
An enemy has been defeated.
ผมมั่นใจอยู่เนี่ยตัวเนี้ยแบบตอนเนี้ยตอนเนี้ย
An ally has been defeated.
ผมว่า เปิดเปิดยากได้หมดอะ
I've got a lot of blood on my hands.
น่าจะได้บนนะครับอยู่ล่างกันหมด
Maelstrom!
Holy Dragon has been defeated.
Do you not hear the ghosts?
Maelstrom!
Your team has destroyed a tower.
ที่นี่มึนแล้วโดนกดจนเสียเสียแบบ
Ultimate.
Cyclone!
เสียความมั่นใจ ไปแล้วอะ
Your team has destroyed a tower.
คือใครโดนเทคนิคเนี้ยเสียความมั่นใจทุกคนอะ
My health is low.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill.
ดุไหมดุมากเดี๋ยวมะ ต้นเกมเอาให้หนักนะครับใครจะเล่นเรียวมะเนี่ยเดี๋ยวมันแดดมาหาเรา เอาหอข้ามแค่นี้ ทิมหน้ามันไว้ ตายโอเคถอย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 พอแล้วเพื่อนละ
Attack Slayer!
ใครที่เล่นเรียวม้าเบาๆเนี่ยแสดงว่าต้นเกมคุณยังกดไม่หนักพอนะครับเดี๋ยวดูดิผมกดจนเงินสี่พันอะ
Dark Slayer has been defeated.
ดูดิดู ผมกดเขาดิ
Help me find my way.
กดไปอย่างนี้เลย นี่เกมเกมผมทีมกึ๊บๆปะเนี่ย
Brightly. Life third.
โอ้โหเฮียเล็งเองรอด แม่งตายละเล็งเอง
Guardian Dragon.
Cyclone!
ด้านบนนะคิดว่าด้านบนน่าจะได้เล่น
Dark Slayer has been summoned.
Devour.
I've got a lot of blood on my hands.
Bloodbath.
ทีมไม่โดนเลยเฮ้ย
Do not get in my way.
สัตว์เสียความมั่นใจ เสียความมั่นใจอุ้ย
An ally has been defeated.
Attack the enemy. Hayate!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเสียความมั่นใจจัด
Enemy double kill. An ally has been defeated. Dominating. Enemy double kill. Ace.
นำจัด เหี้ยแม่งปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยโดดเข้าโดด ออก
Our middle lane tower is under attack.
สัตว์ ทำกูเสียเส้นหมด
Your tower has been destroyed.
ลิง เชื่อแม่งเป็นปัญหาจริงลิง แม่งไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราหรอกไอ้เหี้ย กับทีมเราเนี่ยแหละ
Minabo Nakaparan Ivalbanen.
มันจะอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยแค่ลิงตัวเดียวเนี่ยมันจะไปให้มันเคกเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะมันเคกตายเคกตายหมดเลยว่ะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ไฟได้ตรงนั้นน่ะเอาเลย
Attack the enemy, Alice. Attack the enemy, Murad. Keep an eye on Errol.
I walk a lonely road.
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated.
สัตว์เอ้ยกดโล่ไม่ทัน
Double kill.
Is the fate I choose?
An ally has been defeated.
เละเทะเละเทะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเหรอถามจริง ตันหน่อยตันหน่อยตันอีกตันอีกตันอีก
Aced.
เฮ้ยใครขโมยดวงมันไปวะ <laughs> เฮ้ยใครขโมยดวงมันไปวะ ดวงกูด้วยเนี่ย ทำดีๆดิสัตว์ เดี๋ยวก็ แพ้หรอก
Our base tower is under attack.
Enemy bloodbath. Shut down.
Nice assisting.
เอ่อดันขึ้นบนดันขึ้นบนมาขึ้นบนมาบน
Our Dragon Lane tower is under attack.
มาบนได้ไหมมาบน ได้ไหมอาริส
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
เรียกสติก่อนเรียกสติก่อน เอาบนอีกเวฟหนึ่งนะแล้วเอาเลสแล้วก็เอา Dark Slayer เอา God Slayer
Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
God Slayer
On my way. Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
God Slayer เฮ้ย
Slayer.
เฮียมึนอะไรขนาดนั้นเว้ย ไปจัดไป จัดไปวัยรุ่น
Find my
ไอ้นี่ทำหน้าที่อะไรเนี่ย
Maelstrom! End this! Spectral Rift!
มันรอดเหรอ
Cyclone!
เฮ้ยช็อตนี้มันรอดได้ไงวะ
Brimstone!
Your team has destroyed a tower.
โดดลงมาแล้วครับ โอ้ย เฮ้ยลิง จับมัน โอ้
Enemy onslaught.
Attack the enemy, Alice.
ลิง
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy bloodbath. Ace. You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮียตัวเดียวอ่ะ เฮียแค่มันตัวเดียวอ่ะโอ้ย
Our base tower is under
Your tower has been
จะอะไรกันเฮ้ยแพ้เลยเห
attack.
destroyed.
รอ ไม่มันเอาเราแพ้เลยเหรอ โอมาโอมาเถอะนะกันว่าเธอ
Our base is under attack.
โอเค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  เฮ้ยมาดิมาดิไอ้เหี้ยมันเอาดวงมาแล้วมันเอาดวงมาแล้ว
Enemy has been defeated.
สวย
Double kill.
ไอ้สัตว์มันเก็บสะสมดวงไว้ตอนนี้ แม่งเขกตันรัวๆ
Defend the Nexus. On my way.
Where will this journey take me?
Rally! On my way!
เล่นไม่ดีเลยว่ะเลดเกม อ่อนซ้อมจัด แปลด้านบนนะครับ โดนลิงตายหาแล้วข้างล่างครับลงไปทำไมวะงง
I am but a drifting
วะ
Attack the enemy
shade.
ไปข้างล่างทำไมวะมันเห็นอะไรวะไปให้ลิงแบบ
tower!
ให้ลิงมีพื้นที่เล่นเยอะขึ้นน่ะดูดิไอ้ควายนั่นน่ะ แบบ บีบข้างบนอย่างเงี้ยไล่หญ้าแต่ละหญ้าอย่างเงี้ยลิงไม่มีพื้นที่เล่นแล้ว รอรอรอเดี๋ยวมูหลาดแดนมา น่าจะต้องเอาก๊อตอีกตัวหนึ่งว่ะ
Slayer has not respawned.
ผมสินะที่ต้องจับมูหลาด รออย่างนี้ เลยมารออย่างนี้เลยรอไฟเลย
Do you not hear the ghost?
Rally!
รอไฟแม่งไปดิ
Nice assist!
โอเคไป เดี๋ยวไปละ
An enemy has been defeated.
Retreat!
ลิงมาลิงมาลิงมา ย่าเอลน่ะ ลิงลิงลิงย่านี้
Cyclone!
ได้น่ะ ได้รักได้ก๊อตน่ะ เฮ้ยไอ้ เหี้ยโอ้
Ultimate, keep an eye on Slayer.
มาตอนมีเวลาอะไรเสี่ยงๆอ่ะ
I am but a drifting ship.
All enemy towers are down.
Your team has destroyed a tower.
Destroyed middle lane. Keep an eye on Slayer.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก๊อตเอาก๊อต
Always.
Keep an eye on Slayer.
ไหวไหมไม่ไหวหรอกเรื่อยดีกว่า
I've got a lot of blood on my hands.
โถชีวิต เฮียเรียมะเลดเกมกู ตัดมันตัวตัวต้นเกมเฮียยื้อมาเลดกูจะรั่วเลย หกนาทีจบอะไรอย่างเงี้ย
Guardian Dragon.
Do you not hear the ghosts? Maelstrom! End this!
Masticate.
เอาก๊อตเอาก๊อต
Rally!
เอาก๊อตเลยวัยรุ่นมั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 นไม่ไหวแล้ว
I walk a lonely road.
ยังจะมาได้อีกเหรอ
An ally has been defeated.
ไปเอ้ยเสียก๊อต
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Mean Chung Horan Yi Wing.
Enemy dominating.
ชิมเคียวมันไม่ได้ให้ผมวะ ผม set item อะไรไปวะไม่ได้เซตเคียวไว้เหรออ๋อใช่ไม่ได้เซตเคียวไว้
Mean Chung Horan Yi Wing. Why can't I have nice things?
Rally!
An enemy has been defeated.
Maelstrom!
อีกทีแม่งทิ้งกูกันหมดเลยสัตว์กูเคลียร์คลิปไงเนี่ย
I am but a drifting shade.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโปอึด
Maelstrom!
โอ้โห ก๊อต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 เอาแม่งเลย เอามันเลย
Do you not hear the ghosts?
Rest in peace.
Nice assisting.
Shut down.
ให้มา
Cyclone! Spectral Rift! Whippering Blows!
ว้าย
Cyclone!
Victory!
เหนื่อย มันควรจบตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะจริงมันไม่ควรมา
I draw my blade
มาแบบมา แบบนี้
once again.
ไม่ได้เฮีย โหดูดิศูนย์สิบสองศูนย์เจ็ดอะมันจะไปยากตรงไหนวะแม่งออกเปิดตามาหรือเปล่าวะเอาออกเปิดตามาด้วยเปิดไม่เจอลิงเลยเฮียไม่เปิดตอนไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับแหมเรียวมาต้นเกม เล่นมาถึง late game ก็จริงๆแล้วเทคนิค freeze creep เนี่ยเรา freeze ได้ตลอดเลยนะครับก็คือเราจะไม่ยุ่งกับ creep เลยเราจะ last creep บ้างนะครับเป็นบางครั้งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ skill ใส่ฮีโร่ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับแต่เนื่องจากว่า ROV:Ryoma เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะไกลอ่าระยะเขาเนี่ยเหนือกว่า offlane หลายๆตัวสักนิดนึงนะครับมันก็เลยแบบทำเห็นเห็นได้ชัดนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ